สามพัน
ดาวเท่าไหร่
ฮะ
ดาวเท่าไหร่
อยากได้อยู่นะแจ๊ดอะ
เขาบอกไม่ดาว
ไม่ดาวเฉพาะคนที่ประวัติดีไง
มันแสนหนึ่งแสนเก้าพันเอ้ยเก้าหมื่น
อุ้ยทำไมมันถูกอะ รถปีไหน ไปเลยครับทุกค
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
นไปลุยกันเลย อะไรนะ
ไม่รู้เรื่องอ่ะมันพูดเร็วมากเลยอ่ะฟังไม่ทันอ่ะ
เขาขายของเขาก็ต้องพูดเร็วๆ
พูดภาษาอังกฤษอะ
เขียนสามพันบาทตลอดสัญญาอย่างเงี้ย ปีไหน
ไม่ยอมบอกปีอ่ะ
อี อี ก็ไปเซิร์ชดูดิ เอาเก็บปืนก่อนละกัน โอ้ ปืนก็ไม่น่าเก็บเลย
ที่ชอบเลขทะเบียนอ่ะสามหกหกอะไรนี่แหละ
กูติดรางวัลที่หนึ่งก่อน ซื้อหนึ่งสองใบ
ของผมขอรางวัลที่ห้านะครับ
ซื้อให้ซื้อให้เป็นชื่อมึงเลยนะ
มันไม่ใช่ ไม่ใช่สามหกหกมันหนึ่งสามหนึ่งหก โอ้ยไม่ขึ้น
แน่นอนถูกเตียงที่มึง อืมเตียงที่มึง
นะ
เออ
ไหนๆก็มาอยากขึ้นบ้างแล้ว
มีคนวิ่งมา ใช่คนและ
โอ้โห
ไม่ใช่คนและ ถ้าจะวิ่งมาให้ยิงแบบนี้ไม่ใช่คนและ
โอ้เล่นเกม
บอทชัดๆ ก็บอกอยู่ว่า อุ๊ย ปืนอันนี้ก็แรงอยู่หรือ แต่มันต้อง
วิดีโอสวยมาก
สวยจริงหรือเปล่า อุ๊ย ใครยิง ใครยิงผม
คนเดียวเกียร์ออโต้
ใครยิงผมอยู่ตรงไหน เข้ามาดิ เข้ามา บอทแน่
Double kill.
ไม่ใช่บอทแล้ว ถ้าจะยิงผมแรงขนาดนี้ ขอเก็บของหน่อย โห มีของเยอะด้วย โอ้ย ทำไมไม่เก็บออโต้เยอะๆเนาะ
โอ้ย
อุ้ย มีคนวิ่งมา อันนั้นบอท อันนั้นบอทแน่
Triple kill.
ที่ปคือ
เขาบอกว่ามีหมูกระทะบุฟเฟ่ต์กุ้งแม่น้ำด้วย
ที่ไหนเอ่ยที่ไหนเอ่ย ไปกันไหมเอ่ย
เจ้าพระยาร้อยเก้าเก้า
อ๋อ มันไม่ใช่กุ้งอะนะ กุ้งตัวเล็กนะเนาะ
กุ้งฝอย
ในรูปใหญ่มากเลยนะในวิดีโออ่ะ
ไม่ดี
กุ้งฝอย
มันเป็นเหมือนบุฟเฟ่หมูกระทะแล้วก็มีกุ้งแม่น้ำให้ด้วย
เฮ้ยผมเก็บอะไรมา
ทำไมไม่ซื้อเตาทะเลเผามันเป็นเตา
ผมเก็บอะไรมาเมื่อกี้นี้
หมูกระทะ
ใช่มันไม่มีเตาใยัง
อืม อยากแดกกันอีกแล้ว อืม
เขาบอกติดแม่น้ำเจ้าพระยา ก็ไม่รู้ตรงไหน
ไปนอนไหมถ้าจะหาวขนาดนั้น
เขาไม่มาสักทีอ่ะ
มึงอย่านอนนะตอนนี้
รอเขาคนเดียวเลย
นอนตอนนี้มันโดนผีอำนะเว้ย
โดนผีอำเลย
หลับแล้วนะถ้างั้นอ่ะ
หลับเลยแล้วกันทั้งนั้น รอให้ผีมาอำก่อน
ต้องการแหละดูท่าแล้วน่าจะต้องการขาดเหรอ ช่วงนี้ของขาดเหรอ
ไม่มีของ
เขาอยู่ไหนกันหมด มาขอยิงเล่นหน่อยได้ไหมอ่ะ อุ้ยน่ะ เธอทำไมชอบมาหลอยข้างหลังอ่ะ ฮะ ไอ้เจ้าพวก บอท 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 บอท
Quadra kill.
มีอะไรให้เก็บมั่ง เก็บให้หมดอะ เก็บไม่สนด้วยลูกใคร
จีเค ส่งสี่พันตลอดสัญญาอีกแล้ว
กระโดดดึงดึง ไม่มีอะไรทำ กระโดดดึงดึง ไม่มีอะไรทำ กระโดดดึงดึง โอ้ เลย โอ้ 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 บอท ยิงแรงนะบอท
Dominating.
ชอบทำให้เราเลือดลดนะ ไม่เจอคนจริงมั่งเลยอะ ไม่หนุกเลยเจอแต่บอท
เหมือนอันนั้นเลยเหมือนคุยโทรศัพท์กับ ให้กูคุยแต่กับ ตัวปลอมๆกูแม่งก็อยากคุยกับคนแม่งก็ไม่ให้กูคุยกับคน
คุยกับบอท คุยกับเอไอ เดี๋ยวนี้เขาให้เราคุยกับ เอ ไอ ก่อนแล้ว เขาไม่ยอมให้เราฟังเพลงแล้วเดี๋ยวนี้ เขากลัวเราเบื่อ
เบื่ออีดอกรอนานเกิน
สมัยก่อนกดเข้าไปเขาก็จะให้เราฟังเพลงไง เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้เราฟังเพลงแล้วเขาให้เราคุย
รอก็นานนาน
คุยกับเอไอ
กว่าจะมามีคนมาอันนี้ทีนึง น่ารำคาญ
ไฟจะติดต่อหาคนได้อะ น่ารำคาญ
อืม
คือคุยกับคนจริงๆอะ
นานก็นานเกินไป
มีอะไรอยู่ในกระเป๋าทำไมมันเยอะจัง
ไม่ได้แล้ว
จะตุยอยู่แล้ว
รอจนจะหลับแล้วค่ะ
รอจนจะตุยแล้วครับ อืม ไปกันไหนล่ะ
อุ๊ยแบบมันเกิดขึ้นเร็วมาก
ไปเราได้ล่ะ
เดี๋ยวไปรับลูกก่อนค่อยนอน
ไง
ไปแล้วค่ะ
ไป
ไปเถอะ
ชิว
เขาได้จูจีกัน
เออ ไปสักทีเถอะนานแล้ว ไม่รู้เรื่องเลย
เราไม่ได้มีคู่จูจีเราก็จะเป็นก้าสามคอตลอดไป
เด็กชาย
สัมภเวสี
ไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไร หาหลบอยู่แถวๆนี้แหละ เจ๊มีใครซ่อนอยู่ตรงนี้ไหม นั่นไงว่าแล้วเจอแล้วหนึ่ง อือหือ อุ้ยใครยิงอ่ะ บังอาจมาลาดฉัน แกอยู่ไหน คนยิงอยู่ไหน อ๋อเจอแล้ว
Unstoppable!
อืมอืม อืม
ไหนอีก มีไหม ไม่มีใช่ไหม ฉันจะลงไปเก็บของ อย่ามากันนะ จะเอ๋จะเอ๋ อุ้ย โอ้โห บอทวิ่งมาแต่ไกล
Rampage!
อุ้ย ฟาร์มาสวยด้วย โอ้โห ใครยิงอีกอะ
Killing spree!
แป๊บนึงดิ ขอดูฟาร์มาสหน่อย ไปไหนแล้ว ไม่ใช่ศพนี้ ศพไหนฟาร์มาสเมื่อกี้น่ะ ศพล่างเหรอ ขอดูฟาร์มาสหน่อย โอ้ ฟาร์มาสไม่ได้ อันนี้เอาถือที่เดิม คุยกับใคร โอ้ ข้างหน้ามีบอทมาอีกหนึ่ง บอทหรือคน คือ คือวิ่งสวนกันดีแท้
Killing spree! Killing spree!
ต้องวิ่งแบบนี้บอทชัวร์
Killing spree!
นู่นวิ่งอยู่ไกลๆนู่น ไปเถอะไม่วิ่งตามหรอกเหนื่อย
Killing spree.
ไหนเมื่อกี้เห็นมีตรงนี้คนนึงอะ ไปไหนอะ โอ้ย
Killing spree.
โอ้ยโอ้ยตัวคนจริงยิงโอ้ย อันนี้ของจริงวิ่งมาข้างหลัง เก็บของเรามันเลยนะ ฝากไว้ก่อนเถอะไปเจอกันใหม่วันหน้า เชอะ นี่ได้อันดับที่อะไรนะเมื่อกี้ไม่ได้ดู สิบหกโอ้ก็ยังดี ไปแล้วครับลาแล้วครับทุกคนลาแล้วจ้า